สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวต้องการคว้าหนึ่งในดาวดังของเลสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมลีกมาเสริมแกร่งในซัมเมอร์นี้สเวนเคลฟนักข่าวชื่อดังของเบลเยียมรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการคว้ายูริเตลมองกองกลางทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์เข้ามาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ เตลมองวัย ยี่สิบสี่ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไป เก้า ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการเล่น ห้าสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการให้กับเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ รวมไปถึงประตูชัยที่ทำให้ต้นสังกัดเอาชนะเชลซีคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ทำให้เขามีข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลที่ต้องการดึงมาแทนที่ไวนันดุมที่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุแมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมล่าสุดที่อยากได้ติลมองเข้ามาเสริมขุมกำลังในแดนกลางคาดว่าจะมีค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จึงทำให้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทั้งแมนยูกับลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อติลมองหรือไม่เพราะทั้งสองทีมก็มีเป้าหมายอื่นอยู่ด้วยเช่นกัน ยูริเตลมองกองกลางทีมชาติเบลเยียมเชื่อทีมของตนเองได้ประโยชน์มากมายจากการลงสนามอุ่นเครื่องในนัดล่าสุด เบลเยียมอุ่นเครื่องเอาชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทีมได้ประตูชัยจากลูกากู ซึ่งหลังจากนี้พวกเขาจะลงสนามนัดแรกในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ดวลกับรัสเซียในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ หลังจบเกมที่ผ่านมากองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้เผยว่าเกมดวลกับโครเอเชีย ถือว่าเป็นเกมที่ทุกคนในทีมได้ประโยชน์อย่างแน่นอนที่สำคัญคือการมอบความมั่นใจหลังจากคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จ นี่คือเกมที่เราต้องการอย่างแท้จริงก่อนจะเริ่มในศึกยูโร สองพันยี่สิบ การดวลกับกรีซที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คืนนี้เราต้องอดทนสิ่งนี้บังคับให้เราต้องคุยกันมองหาทางแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสนาม ดังนั้นมันจึงเป็นบททดสอบที่ดีและทำให้ผมลิ้มรสชาติได้ดีกว่าเดิม มันเป็นผลงานที่ผมสามารถมอบความมั่นใจให้กับพวกเขา ก่อนที่จะเริ่มต้นในรายการยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพ ภายหลังจากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีชื่อในฐานะตัวสำรองกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง นัดติดต่อกัน แม้จะไม่ได้ลงสนาม แต่ก็เป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่มีชื่อลุยลีกสูงสุดเมืองผู้ดีไปแล้ว อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ใส่ข้อมูลว่าธนวัฒน์นั้นเป็นผู้เล่นชาวไทย เนื่องจากเจ้าตัวใช้ใบอนุญาตการทำงานของ อี ยู ในฐานะพลเมืองของประเทศฝรั่งเศส ดังนั้นข้อมูลเดิมในกราฟิกของนักเตะรายนี้จึงนำเสนอพร้อมด้วยธงชาติฝรั่งเศส แต่ว่าภายหลังจากที่ธนวัฒน์ประเดิมสนามในเกมกับทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการไปแล้ว ส่งผลให้กราฟิกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปลี่ยนมาเป็นธงชาติไทยอย่างเป็นทางการไปแล้วเช่นกัน สำหรับธนวัฒน์มีคิวลงนำทีมชาติไทย ลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง โดยมีโปรแกรมการแข่งขันที่จะพาทีมชาติไทยพบมาเลเซียในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ แคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ลงเล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กเป็นนัดที่ หกสิบห้า และช่วยเก็บคลีนชีทให้กับทีมโคนม เปิดบ้านเอาชนะบอสเนียในเกมอุ่นเครื่องไปได้ สองศูนย์ จากประตูของมาร์ตินเบรดเวตและอันเดสโคเนลิอุส เดนมาร์กเตรียมลงทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายนัดแรกของกลุ่มในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ พบกับฟินแลนด์ที่โคเปนเฮเกนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ด้านยูริเตเลมองกับทิโมธีคาสตานเย่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียมในเกมนัดอุ่นเครื่องที่เปิดคิงเบลดูอินสเตเดียมชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ จากการยิงของโรเมลูลูกากู ส่วนเดนิส บลัตไม่ได้ลงเล่นในเกมนัดนี้ ทีมชาติเบลเยียมอยู่ในกลุ่ม บี กลุ่มเดียวกับเดนมาร์ก โดยมีโปรแกรมลงเล่นในศึกยูโรรอบสุดท้ายนัดแรกกับรัสเซียที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในวันที่ สิบสอง มิถุนายนเวลาตีสอง ประตูสุดคลาสสิกตลอดกาลของฟุตบอลยูโร นับจากประตูแรกที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปของมิลานกาลิชศูนย์หน้ายูโกสลาเวียที่ทำได้ในศึกฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในเกมกับฝรั่งเศส จนถึงประตูสุดท้ายของเอเดกองหน้าโปรตุเกสที่ทำได้ในเกมชิงชนะเลิศยูโร สองพันสิบหก ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป มีประตูสุดสวยและเต็มไปด้วยเรื่องราวคลาสสิกเกิดขึ้นมากมาย ประตูของพอลแกสคอยที่ทำได้ในเกมกับสกอตแลนด์ในศึกยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ประตูโกลเด้นโกลวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายของดาวิดเทเซเก้ดาวยิงฝรั่งเศสในเกมนัดชิงยูโร สองพัน กับอิตาลี ประตูของดาวอซูเคอร์ดาวยิงโครเอเชียที่ชิปข้ามตัวปีเตอร์ชไมเคิล ในศึกยูโร เก้าสิบหก ต่างเป็นประตูที่งดงามและอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลมาโดยตลอด แต่ประตูที่ได้รับการยกย่องว่าคลาสสิกและสวยงามที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเป็นประตูของมาโคแวนบาสเทนที่ทำได้ในนัดชิงชนะเลิศกับโซเวียตในฟุตบอลยูโร หนึ่งเก้าแปดแปด ประตูนี้เริ่มจากอาดรีแวนทิกเกเลนแบ็กซ้ายของทีมที่พาบอลเติมขึ้นมาถึงกรอบเขตโทษของโซเวียตก่อนจะจ่ายออกซ้ายกับอาโนมูเรนมิดฟิลด์ที่เติมขึ้นมาเปิดบอลด้วยเท้าซ้ายลึกเข้าไปในมุมกรอบเขตโทษด้านขวาและเป็นแวนบาสเทนศูนย์หน้าพายกระซิบที่วอลเล่ด้วยเท้าขวาจังหวะเดียวบอลพุ่งโค้งผ่านมือ ดัสซาเยฟผู้รักษาประตูของโซเวียตเข้าไปเสียบตะข่ายเป็นประตูที่ห้าของแวนบาสเทนในรายการนี้และคว้าตำแหน่งดาวซัลโวไปครอง ชาลีเดฟฟินกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงพอใจหลังได้ต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เดฟฟินเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของจิ้งจอกสาวและมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ Women's Championship เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และจะได้เลื่อนชั้นไปเล่นใน เอฟ เอ Women's Super League ในฤดูกาลหน้า ฉันคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ฉันจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปหลังจากคว้าแชมป์ลีกและเอาชนะแมนยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพ ฉันคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว ฉันตื่นเต้นที่ได้มีส่วนร่วมกับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ ตอนที่โจนาธานมอร์แกนเซ็นสัญญากับฉัน ฉันยังเป็นนักเตะพาร์ทไทม์ที่ชาลตันอยู่เลย แต่เขานำตัวฉันมาที่นี่และบอกกับฉันว่าเขาต้องการคว้าแชมป์ลีกโดยที่ให้ฉันได้มีส่วนสำคัญ เวลานี้การคว้าแชมป์ลีกทำให้ฉันได้พัฒนาการเล่น และต้องยอมรับว่าเพราะฉันมีโจนาธานคอยฝึกสอนฉันด้วย ฉันตื่นเต้นกับการได้ลงเล่นในซุปเปอร์ลีกและหวังว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้มากกว่านี้ในลีกสูงสุด ทอตแนมฮอตสเปอร์ยังไม่ประสบความสำเร็จในการแต่งตั้งเฮดโค้ชรายใหม่ ขณะที่รายชื่อตัวเต็งในวงการรับพนันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เบ็ดแฟร์ร้านรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเปิดราคาให้เอริกเทนฮากโค้ชชาวดัตช์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ ตามมาด้วยมาริซิโอ โปเชติโนโค้ชชาวอาร์เจนตินที่โดนปลดก่อนแต่งตั้งโชเซ่ มูรินโญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ภายหลังการเจรจากับอันโตนิโอคอนเต้อดีตเทรนเนอร์ของอินเตอร์มิลานล้มเหลวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเทนฮากกลับมาเป็นเต็งหนึ่งอีกครั้งในราคา สิบสองต่อห้า ตามด้วยโปเชติโน่ที่ราคา สามต่อหนึ่ง ส่วนที่รองรองลงมาก็มีโรเบโต มาร์ติเนสเทรนเนอร์ทีมชาติเบลเยียม หกต่อหนึ่ง แกมพอตเตอร์กุนซือไบรตัน เจ็ดต่อหนึ่ง อันโตนิโอคอนเต้ แปดต่อหนึ่งคริสตอฟ เกาติเย่อดีตเทรนเนอร์ของริว สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เอ็ดดี้ฮาวอดีตผู้จัดการทีมบอร์นมัธ สิบสองต่อหนึ่ง ยูโร สองพันยี่สิบ ที่ถูกเลื่อนออกมากำลังจะเปิดฉากในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะได้เห็นเหล่าตัวนักเตะการทำประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลพากันชิงชัยรองเท้าทองคำรางวัลดาวซันโวอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์มักจะเป็นการแข่งขันกันอย่างดุเดือดโดยเหล่าดาวยิงชั้นยอดของยุโรปต่างต้องการไปถึงดาวยิงอันดับหนึ่งของทวีป ปัจจุบันอองตวนกรีซมันคือดาวซันโวโดยทำไปหกประตูจากการเล่นเป็นตัวจริงเจ็ดเกมให้กับฝรั่งเศสที่จบรองแชมป์ในยูโรปี สองพันสิบหก ที่โปรตุเกสคว้าแชมป์ในบ้านตัวเอง อย่างไรก็ตามหากกรีซมันอยากรักษาตำแหน่งของพวกเขาเอาไว้ได้ในซัมเมอร์นี้พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่ดุเดือดจากแฮร์รี่เคน แซดนาบรี โรเมลู ลูกากู และคริสเตียโน โรนัลโดรวมถึงเพื่อนร่วมชาติอย่างคเลียน เอ็มบัปเป้ด้วย และนี่คือยอดดาวยิงที่เราพิจารณาให้เราว่ามีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อท้าทายรองเท้าทองคำในซัมเมอร์นี้ คิเลียน เอ็มบัปเป้ นี่คือคนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกและปิดฉากฤดูกาลอันสุดยอดกับแปแชร์ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ชื่อของเอ็มบัปเป้จะโผล่เข้ามาในหัวเมื่อคุณนึกถึงผู้เล่นในตำแหน่งรองเท้าทองคำ เขาพร้อมแล้วที่จะคว้ารางวัลโกลเด้นโกลหลังจากทำไปแปดประตูจากแปดเกมในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากได้รับการยกย่องให้เป็นทายาทของโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่ จากดาวิดเทเซเก้เมื่อไม่นานมานี้เอ็มบัปเป้ก็จะพยายามพิสูจน์คุณค่าของเขาในยูโรซัมเมอร์นี้ เอ็มบัปเป้ทำไปสี่ประตูจากเจ็ดนัดในศึกฟุตบอลโลกที่รัสเซียเมื่อสามปีก่อนและก็มาเป็นอันดับสองรองเท้าทองคำร่วมกับลูกากู กรีซมัน เดนิสเชลิเชฟและโรนัลโด นั่นทำให้เขากลายเป็นตัวเต็งสำหรับความท้าทายรางวัลดาวซัลโวยุโรป สองพันยี่สิบ ที่ต้องเลื่อนออกให้ออกมา ฝรั่งเศสเองก็มีตัวเลือกเกมรุกมากมายอยู่รอบตัวเขาและก็เป็นตัวเต็งสำหรับแชมป์ยุโรปเพื่อต่อยอดความสำเร็จมาจากฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามพวกเขากลับต้องมาอยู่ในกลุ่มยากกับทั้งโปรตุเกสและเยอรมันดังนั้นเอ็มบัปเป้จึงมีโอกาสสำคัญในการเผชิญหน้าครั้งนี้ แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าดีที่สุดของโลกฟุตบอลและเป็นตัวชูโรงในทีมของเกเรต เซาเกตช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากจบฤดูกาลที่น่าผิดหวังกับสเปอร์เคนก็มีความต้องการที่จะคว้าถ้วยรางวัลที่เขามีโอกาสในศึกฟุตบอลยูโร แฮร์รี่เคนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ด้วยแรงจูงใจอย่างล้นหลาม